สวัสดีค่ะ การเล่าเรื่องกลับมาเล่าเรื่องผีปอบให้ฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเล่าจากหมู่บ้านป่าแถบตะเข็บชายแดนเช่นเคยค่ะ จะสนุกตื่นเต้นขนาดไหน มาเดินทางไปหมู่บ้านนี้กันเลยค่ะ ก่อนรับฟังอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้การด้วยนะคะ
เรื่องผีปอบเข้าคน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพิมพ์ ฉันเคยถูกผีปอบเข้าสิง จึงนำประสบการณ์นี้มาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครไม่เชื่อ คิดซะว่าเล่านิยายให้ฟังนะคะ บ้านเกิดของฉันอยู่ในภาคอีสาน ไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดนะคะ ที่บ้านมีอาชีพทำไร่ทำนา เหมือนชาวบ้านคนอื่นๆในพื้นที่ แต่มีอาชีพเสริมคือที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำนะคะ ขายของกินของใช้ทั่วๆไป และจะมีเหล้าขาวขายด้วย จะมีชาวบ้านบางคน เงินยังไม่มี ก็จะมาขอเซ็นไว้ก่อน คือเอาของไปก่อนนะคะ ยังไม่จ่ายเงิน มีเงินค่อยเอามาจ่าย ภาษาที่บ้านเขาเรียกว่าเซ็นไว้ก่อน ป้าเพนเป็นคนในหมู่บ้านที่พิมพ์เห็นมาตั้งแต่จำความได้ แกมีอาชีพเก็บขวด เก็บกระดาษ เก็บของเก่าไปขายที่ร้านขายของเก่า และจะชอบมาซื้อเหล้าขาวกินประจำเกือบทุกวัน บางครั้งก็จ่ายเงิน บางครั้งก็เซ็นไว้ ป้าเพนเจ้าติดเงินข่อยหลายแล้วเด้อ ข่อยบอกให้เซ็นแล้ว เจ้าต้องหาเงินมาจ่ายโตเก่าก่อนจังสิเอาไม่ได้ แม่ตะโกนออกมาจากในร้าน ในขณะที่ป้าเพนยืนอยู่หน้าร้าน สั่งฉันหยิบเหล้าขาวให้ ป้าเพนอยู่หน้าร้านตะโกนตอบแม่ว่า เออ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว เออ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว แต่ขอก่อนจักเป็ดก่อนได้บ่ ตอนแลงขายของได้สิเอามาจ่ายให้ บ่บ่บ่ได้ ได้เงินมาตอนแลงค่อยมากิน แม่ตะโกนตอบออกมาด้วยเสียงอันดัง ป้าเพนแกมองหน้าฉันด้วยแววตาที่ดุดันน่ากลัว แววตานั้นทำให้ฉันอึ้งและรู้สึกหนาววาบที่สันหลัง แล้วป้าแกก็ทำท่ากับฟัดกับเฟียดแบบไม่พอใจเดินออกจากหน้าร้านไป ฉันรีบวิ่งเข้าไปหาแม่ที่จัดของอยู่ในร้าน แม่แม่ อันป้าเพ็ญเล่าแนมข่อยมือกี้เป็นตาย่านคัก คือบ่ให้เล่าเส้นละแม่เล่าเส้นยังบ่หลายดอกยังบ่ฮอดสองร้อยซ้ำถ้าเอาเข้าของกินไปกินให้มีประโยชน์ประย้อนบ่ว่าดอกอันนี้ตีบ่มีเงินกะสิกินเหล้าอีหลาก็อย่าไปยุ่งไปคุยกับเล่าเด้อถ้าบ่จำเป็น แม่ตอบฉันพลางจัดเรียงสินค้าไป แม่นอีหยังล่ะแม่ฉันชะโงกหน้าไปถามแม่ใกล้ๆเออเออเออบอกว่าอย่าไปยุ่งกะเสืออย่ามาถามหลายเฝ้าไปเอาของสดใส่ตู้น้ำแข็งและเอาน้ำแข็งใส่ให้เรียบร้อยเด้อไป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 เฝ้าเฮ็ด แม่ตอบทำหน้าดุ ฉันจึงทำตามแต่ก็ยังไม่หายสงสัยฉันย้อนคิดถึงป้าเพนตอนนี้กับป้าเพนที่ฉันรู้จักเมื่อตอนเด็กๆช่างแตกต่างกันเหลือเกินแต่ก่อนท่านหน้าตาสะสวยยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ตอนนี้หน้าตาดำคล้ำบึ้งตึงทั้งวัน แต่ก่อนไม่เคยกินเหล้าตอนนี้กินทุกวันไม่มีเงินก็เซ็นเขากินติดเขาไว้ทุกร้าน เย็นวันนั้นหลังจากปิดร้านเราก็ทำภารกิจส่วนตัวแล้วเข้านอนกันปกติ บ้านเราเป็นบ้านไม้สองชั้นข้างล่างเราจะเปิดเป็นร้านขายของและจะมีห้องครัวและห้องน้ำต่อออกไปด้านหลังร้านขายของ เราจะนอนข้างบนชั้นสองกัน พ่อกับแม่นอนห้องเดียวกันส่วนฉันและยายจะนอนด้วยกันอีกห้องหนึ่งและมีห้องพระแยกต่างหากอีกห้องหนึ่ง คืนนี้หมาหอนกันโหยหวนน่ากลัว ฉันนอนกอดแขนยายไว้แน่นเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ มาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงแม่ตะโกนร้องโวยวายลั่นบ้าน ฉันรีบวิ่งลงมาหาแม่ข้างล่าง เห็นแม่ พ่อ และยาย ยืนมองถังน้ำแข็งใบใหญ่ที่ใช้แช่เนื้อและของสดต่างๆ ตอนนี้ตู้ใบนี้ล้มนอนตะแคง ข้าวของผักต่างๆกระจัดกระจาย ส่วนเนื้อและเครื่องในที่ใส่ถุงไว้ ถุงถูกฉีกขาด และเนื้อเครื่องในที่อยู่ข้างในไม่มีเหลือ มีแต่ร่องรอยเลือดที่เปื้อนถุงและเปื้อนพื้นดินบริเวณนั้น ผู้ใดน้อมาลักของเฮา มันคือบ่เปิดเอาดีๆ จักสิมาขว่ำถังเฮ็ดหยัง แม่พูดขึ้น บ่แม่นหมามันขว่ำติแม่ เมื่อคืนมันหอนกันเป็นตาย้านคัก ฉันแสดงความคิดเห็น บ่แม่นดอก คนคักๆ แม่ล็อกกุญแจไว้ ตอนนี้กุญแจก็หายไป ตู้นักแห้งป่านนี้ มีแต่หมายักษ์นั่นแหละ จังสิเฮ็ดแบบนี้ได้ แม่เก็บของไปบ่นไป ญาติที่อยู่บ้านข้างๆ ต่างออกมาดู และช่วยกันเก็บข้าวของที่กระจัดกระจาย ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา วันต่อมาพ่อก็ยกถังเข้าไปตั้งไว้ในบ้าน ไม่เอาไว้นอกบ้านอีก พอตกกลางคืน ฉันได้ยินเสียงคนเรียกชื่ออยู่หน้าบ้าน เสียงแหบพร่าแผ่วเบา เหมือนลอยมาตามลม พิมพ์ พิมพ์ ฉันนอนฟังจนแน่ใจว่ามีเสียงเรียกอยู่หน้าบ้าน จึงสะกิดเรียกยาย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ ได้ยินเสียงอีหยังบ่ อืม ได้ยินอยู่ นอนซื่อๆ นอนเงียบๆ บ่ต้องเว้าอีหยัง ยายกระซิบตอบ ฉันจึงเอามือขึ้นมาปิดปาก นอนซุกยาย หลับไปตอนไหนไม่รู้ ตื่นมาอีกทีก็เช้า รีบแต่งตัวไปโรงเรียน ไม่มีเวลาพูดคุยเรื่องเมื่อคืน ระหว่างเดินไปโรงเรียน ฉันเห็นป้าเพนยืนมองฉันอยู่ข้างทาง ข้างๆมีหมาดำ มันยืนมองฉัน จ้องเขม็ง ฉันรู้สึกกลัว กลัวทั้งป้าเพนและหมาดำตัวนั้น จึงตัดสินใจออกวิ่ง เพื่อให้พ้นสายตาสองคู่นั้น แต่ฉันวิ่งไปได้สองสามก้าว ก็ก้าวขาไม่ออก ทำให้เสียการทรงตัว ล้มกลิ้งลง หลังจากนั้นฉันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย รู้สึกตัวหนักๆ หนาวหนาวร้อนร้อนวูบวาบตามตัว บางทีก็ไม่รู้ตัว บางครั้งก็รู้สึกตัวแต่ลืมตาไม่ขึ้น พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ตื่นมาลูก ได้ยินแม่บอ พิมพ์ พิมพ์ตื่น ฉันได้ยินเสียงแม่เรียกจึงลืมตาขึ้น เห็นแม่ร้องไห้ นั่งกอดฉันอยู่ที่พื้นบ้าน ฉันเปียกไปทั้งตัว แม่ ข่อยอยู่ใด แม่ฮ้องเฮ็ดหยัง ฉันถามพร้อมลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบๆตัว จึงรู้ว่าอยู่บ้านของตัวเอง มีชาวบ้านหลายคนล้อมรอบ ทุกคนต่างจ้องมองฉันอยู่ รู้สึกเจ็บคอ ปวดเนื้อปวดตัว และเพลียๆเหมือนคนไม่สบาย มึงซื้อหยัง เสียงดังมาจากข้างหลัง ฉันหันกลับไปดู เห็นตาคงยืนจังก้า จ้องมองฉัน หน้าตาขึงขัง มึงซื้อหยัง แกตะคอกเสียงดัง จ้องฉัน ชื่อ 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 ชื่อพิมพ์จ้า ฉันตอบตะกุกตะกัก กอดแม่แน่น ตกใจในท่าทางเอาเรื่องของแก เอาซื่อจริง แกตะคอก ฉันสะดุ้งร้องไห้ ชื่อ อีลาชื่อจริงอีหยัง บอกตาไปอีลา แม่กอดปลอบฉัน พร้อมยุให้ฉันพูด ซื่อ ซื่อ ซื่อเด็กหญิงพิมพาใจแกงจ้า ฉันตอบพร้อมสะอื้นร้องไห้ หลังจากนั้นตาบอกให้ฉันพนมมือ และท่องคาถาอะไรไม่รู้ ฉันก็ทำตาม สักพักตาคงยิ้มและบอกทุกคนว่าปอบมันออกไปแล้ว แม่จึงพาฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วให้ฉันนอนพักผ่อน ฉันหลับสนิทเลย จนเช้าวันถัดมา แม่และยายพาฉันไปทำบุญที่วัด ในระหว่างที่เราเดินเท้าไปวัด แม่ ข่อยเป็นอีหยังเมื่อวาน ฉันสะกิดถามแม่ด้วยความสงสัย อีลาถูกปอบเขา แม่ตอบมา ฉันก็พอได้ยินมาบ้างแล้วแหละ ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกแปลกใจเท่าไหร่ ตอนที่ฉันรู้สึกตัวมาวันนั้น ก็ได้ยินชาวบ้านพูดกันว่าฉันถูกผีปอบสิง แต่ก็ยังไม่รู้รายละเอียด ต่อมาแม่เล่าให้ฟังแบบละเอียดว่า วันนั้นมีชาวบ้านเห็นฉันวิ่งแล้วล้มลงกลางถนน แล้วไม่ยอมลุกขึ้นสักที เขาเลยเข้าไปดู เห็นฉันนอนนิ่งตัวแข็ง แล้วก็ร้องเสียงฮือฮือออกมาจากลำคอ เขาเลยช่วยกันอุ้มมาส่งที่บ้าน พอมาถึงบ้านก็ไม่ยอมเข้าบ้าน ร้องโวยวาย วิ่งหนี ชาวบ้านช่วยกันจับกันให้จ้าละวัน แต่แรงฉันเยอะมากสะบัดผู้ชายกระเด็นหลายคน มีคนไปตามตาคงมา ตาคงท่านใช้น้ำมนต์สาดใส่ฉัน ฉันจึงนั่งสงบลง ไม่อาละวาด ท่านได้ถาม ถามอะไรฉันก็ไม่ยอมตอบ ฉันเอาแต่นั่งจ้องหน้าท่าน ตาแข็งทื่อ ตาคงท่านจึงเอาหนามตีฉัน ฉันกรีดร้องด้วยเสียงโหยหวน แต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงฉันเลย มันตอบว่ามันเป็นผีปอบ ถูกสั่งมาให้เข้ากินคนบ้านนี้ เพราะคนบ้านนี้ไปดูถูกเขา ตาคงขอให้มันออก ก็ไม่ยอมออก ตาคงขู่ว่าจะทำพิธีจองจำมันไว้ ถ้ามันยังดื้อ ปอบตัวนี้มันไม่ดื้อเท่าไหร่ พลังยังไม่กล้าแข็ง เลยยอมออกโดยง่าย ฉันได้เล่าเรื่องที่เห็นป้าเพนยืนมองฉันก่อนที่ฉันจะโดนผีปอบเข้า ให้แม่ฟัง แม่บอกว่า แม่ฮู้แล้ว พอแม่กับหมอคง สงสัยเล่าตั้งแต่ต้นแล้ว สงสัยตั้งแต่พูนที่ของข้าวของเฮาอ่ะ หายไปจากตู้แข็งที่ถูกลักไปพุ่นแหละ ไผก็ฮู้ว่าเล่าเลี้ยงผีปอบ แต่ปอบตัวนี้พลังบ่แก่กล้าเท่าไหร่ ทำลายไผบ่ได้ง่ายๆดอก นอกจากเฮ็ดให้คนย้าน บางทีก็ลักของสดของคาวกิน แม่ก็ฮู้ว่าเลาเครียดให้ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเร็วขนาดนี้ แม่ยังบ่ได้ให้ตะกรุดอีหลาไว้ป้องกันตัวเองเลย แม่เล่าให้ฉันฟังพร้อมอธิบายยืดยาว เลาสิมาเฮ็ดอิหยังเฮาอีกบ่แม่ข่อยย้าน ฉันพูดพร้อมเกาะแขนแม่ไว้ ทำท่าหวาดหวาด บ่ต้องย้านดอก ผีมันบ่มีร่างกาย สิมาสู่คนได้จังใด แขวนตะกรุดอันนี้ไว้ที่ข้อตลอด บ่ต้องถอดออก แม่บอกด้วยสีหน้าจริงจัง นี่แหละแม่ฉัน ไม่เคยกลัวอะไรเลย แม้จะคนหรือผี แกด่าเปิง ถ้ามาแย้มกับแก หลังจากนั้นมา ฉันได้เจอป้าเพนแบบเห็นไกลๆสองสามครั้ง ไม่นาน ยายเล่าให้ฉันฟังว่า ป้าเพนย้ายไปอยู่กับญาติที่อื่นแล้ว แต่ชาวบ้านบางคนว่าแกหายตัวไป ไม่รู้ไปไหน ส่วนบ้านที่แกเคยอยู่ก็ไม่มีใครกล้าไปใกล้ มันดูวังเวงน่ากลัวพิกลพิกล จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบนะคะ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาด ออกเสียงไม่ชัดเจน ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย